สวัสดีครับอยู่กับโบดือไดครับ วันนี้เรามาดูที่บ้านนะ ว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็จอดนะครับไม่มีงานนะ รอดูว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ว่าจะมีใครโทรมาหรือเปล่าครับ ผมโทรไปถามรอวิ่งงานครับวิ่งงานแถวแนงมุดนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะดูว่า เขาจะโทรตามตัวไหนครับ นี่ก็อยู่กับ Hino HO 7D Turbo ครับ ฮีโน่ปีกนกนะคันนี้ เราไม่รอติชมกันได้ครับ พาไปดูข้างในครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้างข้างในครับ นี่ก็มุมมันแคบ นะครับเลยเข้าไปไม่ได้ นี่ครับ ไม่ได้ล้างนะนี่ ยังไม่ได้ถูอะไรเลยครับ ยังไม่ได้ล้างเลยครับวิ่งหินมาเสร็จยังไม่ได้ล้างครับ แล้วก็ จะเงาเงาหน่อยนะ <laughs> ชมรถตัวเองเงาอีก นี่ครับ ยังไม่ได้ดูน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น M6040 นะ 6040 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SK โอ้ SK EX 135 นะครับ -1นะ -1หรือขีดอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ครับ ไปดูข้างหลังครับ ไปดูข้างหลังแต่เป็นข้างหน้าไมโครนะ นี่ครับ เนี่ย <laughs> ถอดหมวกไปโล่งๆเลยครับ ยังไงไม่รู้ไม่เข้าตาเลยครับ ไม่สวยนะ ผมไม่ชอบนะแต่ใส่หมวกตอนใส่หมวกสวยกว่าครับ ไมโครก็ยังไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวว่างๆเอาออกมาล้างครับ นี่ก็ ไปไหนไปไหนใครๆก็รู้จักครับ สีเขียวจัดให้ครับ ผมจะถอดออกนะถอดไฟข้างหน้านี้ออก ก็จะเยอะหน่อยไม่ค่อยได้ทำงานครับ นี่เป็นรถไถ บ้านก็จะรกๆหน่อย ครับไปดู ข้างหน้าดีกว่าครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นท่อแฝดนะ แฝด15 นิ้วครับ สวยไม่สวยก็ติชมได้ครับ นี่ข้างๆนะ ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้างเลยครับ นี่ครับ ผ้าใบก็อยู่ข้างบนครับ ไปคลุมหินเมื่อเช้าครับ ยังไงก็ติชมกันได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโบส ดือได๋ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ